โอ้โหต้องบอกแล้วครับว่าชิงแชมป์เอเชียนะครับรอบสุดท้ายครับฟ้าลิขิตทีมชาติไทยหลบเลี่ยงทีมยักษ์ใหญ่แทบจะหมดเลยนะครับต้องบอกว่าเป็นสายที่ได้ลุ้นสุดๆแล้วครับสำหรับช้างศึกในครั้งนี้ในการที่จะทะลุเข้าสู่รอบลึกๆในการแข่งขันที่ซาอุดิอาระเบียในช่วงปีหน้านั่นเองนะครับเรามาดูกันเลยนะครับว่าแต่ละสายและก็รวมไปถึงทีมชาติไทยจะต้องเจอใครบ้างนั่นเองนะครับอย่างสาย A เนี่ยนะครับซาอุดิอาระเบียครับเจอกับทางด้านของเวียดนามล่ะครับส่วนอีก2ทีมเนี่ยเป็นจอร์แดนแล้วก็คีร์กิสถานนะครับส่วนกลุ่ม B ครับญี่ปุ่นกาตาร์ UAE และก็ซีเรียนะครับก็ต้องบอกว่าไม่หนักไม่เบานะกลุ่มนี้นะครับขณะที่กลุ่ม C ครับเรารอดครับโอ้โหตอนแรกเนี่ยลุ้นอยู่ว่าไทยจะเจอกับใครนะครับต้องบอกว่ากลุ่ม C เนี่ยหนักมากครับ อุซเบกิสถานครับอิหร่านครับเกาหลีใต้ครับเลบานอนครับโคตรเดือดบอกเลยกลุ่มนี้นะครับส่วนกลุ่ม D เนี่ยเป็นอิรักออสเตรเลียไทยแล้วก็จีนนั่นเองคือได้ลุ้นนะโอเคอิรักอาจจะหนักแต่ว่าถ้าดูจากทีมในโถหนึ่งเนี่ยนะครับเราก็ต้องบอกว่าเรารอดปลอดภัยที่สุดแล้วนะครับเพราะว่าถ้าเป็นญี่ปุ่นอุซเบย์และเจ้าภาพทางด้านของซาอุนี่เหนื่อยนะครับก็เดี๋ยวคงจะต้องมารอลุ้นกันนะอันดับ1อันดับ2เข้ารอบครับและอันดับ3ที่ดีที่สุดยังมีให้เข้ารอบอีกด้วยเช่นเดียวกันนะเดี๋ยวมาดูความพร้อมของทีมชาติไทยกันต่อเลยครับเอาละครับเรามาดูผู้เล่นทีมชาติไทยในชุด U23 นะครับเรามาดูเห็นหน้าค่าตากันก่อนนะครับเพราะว่าผู้เล่นที่ติดในชุดนี้เนี่ยแน่นอนส่วนหนึ่งเนี่ยจะต้องเช็คแล้วว่าสามารถมารับใช้ทีมชาติทั้งในซีเกมแล้วก็ชิงแชมป์เอเชียได้นั่นเองนะครับคือต้องบอกว่ามีการสอบถามไปยังสโมสรก่อนแล้วนะครับแล้วก็มีการประชุมแล้วก็ปรึกษากันนะครับว่าที่เรียกมาเนี่ยต้องใช้ได้นะไม่ใช่เรียกมาแล้วสุดท้ายไม่ปล่อยตัวนั่นเองนะครับเดี๋ยวมาดูครับว่าเป็นแบบไหนอย่างไรกันบ้างนะครับโดยรายชื่อ 23 ผู้เล่นในชุด U23 นี้นะครับจะเดินทางไปแข่งในช่วงฟีฟ่าเดย์ก็เจอกับทีมชาติจีนเราคงได้เห็นอะไรเยอะแยะแน่นอนนะครับในการเจอกับทีมชาติจีนเพราะว่าก็จะเป็นตัวชี้วัดพอสมควรเลยนะครับอย่างผู้รักษาประตูเนี่ยที่ติดมาเนี่ยนะครับนั่นก็คือชมพัฒน์บุญเลิศนะครับนี่น่าจะเป็นตัวหลักแล้วนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยอาจจะมีทางด้านของสรวัตรโพสมันนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยต้องมาเป็นชมพัฒน์บุญเลิศแล้วแหละที่เป็นมือหนึ่งก็ถือว่าทำผลงานได้ดีนะได้ลงสนามเนี่ยถึง6นัดนะครับแล้วก็เก็บไป2คีนชิตในนามสโมสรพัทยาจาก T2 เนี่ยขณะที่คู่แข่งนะถ้าพูดถึงผู้รักษาประตูก็จะมีณรงค์ศักดิ์เนืองวงศาแต่ไม่ได้ลงนะถึงแม้ว่าจะอยู่อยุธยานะครับแล้วก็ ศิรเศรษฐ์เอกประทุมนี่อยู่ชัยนาทนะคือต้องบอกว่าอันนี้อันดับ2 T2 นะตัวจริงด้วยนะน่าสนใจนะครับขณะที่แนวรับเนี่ยโอ้โหล่าสุดโค้ชวางเรียกมา10ตัวกองหลังอ่ะโคตรเยอะนะครับอ่ะมีกิติพัฒน์กุลภาจากระยองอันเนี้ยได้ลงตัวจริงบ้างด้วยเหมือนกันนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าผลงานโอเคเลยสำหรับระยองเพราะว่า4นัดหลังเนี่ยไม่แพ้ใครเลยครับตัวจริงครับส่วนทางด้านของคู่เซนเตอร์แบ็กเนี่ยมันพอจะเห็นเค้าโครงอยู่แล้วนะครับเพราะมันใช้มาตลอดเนาะชนะพัฒน์บัวพันธ์ครับจาก BG อันเนี้ยไม่ได้ลงในสโมสรแต่ชานนท์ธรรมาได้ลงบ้างแต่ว่าก็เป็นตัวหลักอยู่แล้วนะครับแล้วก็รวมไปถึงพิชิตชัยเสียงกระโทกจากโปลิสเนี่ยคือพวกนี้เราเห็นอยู่แล้วว่ามาในชุด U23 ก็พอที่จะมีผลงานนะครับรวมไปถึงภัทรพลศึกษากิจครับจากสุโขทัยรวมไปถึงหน้าใหม่อย่างวิชั่นอินอารามนะครับจากทูแบงคอกละครับอุ้ยได้มันกันละครับทีนี้ตัวเซนเตอร์แบ็กนะครับแล้วก็ทางด้านของแบ็คเนี่ยก็จะมีพลเอกมณีกรเจนเซ่นนะครับอันนี้คือดีอยู่แล้วกับ PT ประจวบนะครับทางด้านขวาก็เป็นสพลน้อยวงรวมไปถึงอัธพลแสงทองจากนครปฐมนะครับคือพวกนี้เราเห็นผลงานมาแล้วว่าโค้ชวังเนี่ยรู้ว่าจะใช้ยังไงนะครับแต่แน่นอนครับว่าคงจะต้องมาจับตาดูกันหนุ่มลูกครึ่งไทยไนจีเรียเนี่ยแหละครับที่สูงถึง190 เซนติเมตรรูปร่างดีนะครับบล็อกได้เปรียบนะครับแล้วถึงขนาดที่ว่ามีฉายาจากเพื่อนๆเนี่ยนะครับฟันไดแห่งชงโคม่วงทองเอาวะดูสิว่าจะเป็นยังไงก็อยากเห็นเหมือนกันนะครับสำหรับเซนเตอร์แบ็กคนนี้ครับขณะที่ตรงกลางเนี่ยโอ้โหต้องบอกครับว่าหมดความกังวลแล้วครับถ้ามา2คนนี้นะครับนั่นคือคณะคำยกจากเมืองทองครับก็ถือว่ามาช่วยแล้วกันนะมาช่วย U23 นะครับแล้วก็ยังมีธนกิจโชติเมืองปักครับพอมี2คนนี้เนี่ยเรารับประกันได้เลยว่าเกมรุกหรือว่าวิธีการในการโจมตีเนี่ยมันจะมีแน่นอนแล้วมันจะมีลูกแบบ surprise play นะครับมีจังหวะแทงทะลุช่องมีจังหวะที่ได้เห็นกันในทีหนึ่งนะครับเพราะว่า2คนนี้นี่ประสบการณ์สูงมากในชุด U23 แล้วก็มีประสบการณ์กับทีมชุดใหญ่ของสโมสรตัวเองอยู่แล้วนะครับได้เล่นต่อเนื่องนะแต่ต้องบอกว่าไม่มีเสกสรรนะสินะครับสิทธาบุญล่าก็ไม่มีนะครับต้องมาดูแล้วแหละว่า ในชุดนี้เนี่ยถ้าหากว่าไปแล้วขาดกองกลางตัวรับดีๆตัวเคลียร์บอลดีๆเนี่ยจะใช้ใครเล่นจะเป็นแนวรับที่ดันขึ้นมาเล่นกองกลางตัวรับหรือเปล่านะครับชัยพลอดทนหรือเปล่าก็สามารถทำได้นะหรือว่าจะใช้ตรงแผงมิดฟิลด์เนี่ยที่มีติดมาชวันวิทย์นะครับยศกรนาฏศิลป์นะครับหรือว่าศิรภพวันดีสงครามสมุทรน้ำพึ่งอันนี้ก็แล้วแต่ทีมงานสตาฟโค้ชว่าจะจัดยังไงแต่มันออกริมเส้นไงมันผสมมันอยู่ตรงกลางเนี่ยครับส่วนแนวรุกครับมีชินเงินภูตันหยงครับจากเชียงรายนะครับธนาวุฒิโพชัย แล้วก็ยศกรบูรพารวมไปถึงตัวที่ top form ในรอบที่ผ่านมาอย่างอิคลัสสันหรนนั่นเองนะครับขณะเดียวกันนะครับถ้ามาดู line up 11 ผู้เล่นตัวจริงของชุดนี้เนี่ยถ้าลองวางแกนหลักๆไว้เนี่ยก็คล้ายๆเดิมเหมือนกันนะครับอย่างผู้รักษาประตูเนี่ยน่าจะมีการสลับกันนะครับเพราะว่าเป็นการเจอกับทีมชาติจีนถึง2เกมก็คงจะต้องใช้ชมพัฒน์บุญเลิศแล้วก็ศิรเศรษฐ์เนี่ยแหละครับอาจจะมีการเปลี่ยนสลับให้ณรงค์ศักดิ์ได้ลงด้วยแต่ว่าอ่ะวางชมพัฒน์ก่อนนะครับแนวรับครับคาดว่านะครับน่าจะใช้ทางด้านของชานนท์ธรรมาจับคู่กับทางด้านของชนะพัฒน์บัวพันธ์นะครับอีกเกมน่าจะเป็นภัทรพลศึกษากิจขณะที่ทางซ้ายมาเต็มแล้วครับก็เลือกเอาเลยครับพลเอกมณีกรเจนเซ่นนะครับทีมประจวบหรือจะเป็นกิติพัฒน์กุลภาแต่ถ้าเกมแรกเนี่ยก็เป็นพลเอกก่อนนะครับขณะที่ทางด้านขวาครับเป็นสะพลน้อยวงจากโปลิสเทโลส่วนตรงกลางครับถ้าเล่นแบบ 4-3-3 เนี่ยเปิดใส่ก็จะมีคณะคำยกธนกิจโชติเมืองปักแล้วก็ทางด้านของสงครามสมุทรน้ำพึ่งนะครับรวมไปถึงแนวรุกเอาแบบจัดเต็มเลยทั้งซ้ายทั้งขวาเนี่ยแล้วก็กองหน้านะครับธนาวุฒิโพชัยอิคลัสสันหลนอยู่ทางด้านขวาแล้วก็ยศกรบูรพานั่นเองหรือว่าสลับธนาวุฒิกับอิคลาสก็ได้นะครับอันนี้คือแบบจัดแบบใส่เต็มสูบเลยนะแต่ถ้าหากว่าจะมีตัวกองกลางตัวรับเข้ามาก็คงจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงตรงแผงมิดฟิลด์ก็ให้ทางด้านของชัยพลอดทนลงมาเล่นตรงกลางตัวรับนะครับอาจจะเป็น 4-1-4-1 แหละมีโอกาสมากที่สุดนะครับทางด้านซ้ายเนี่ยเป็นพลเอกมณีกรนะครับแล้วก็คู่เซนเตอร์แบ็กเนี่ยเป็นชานนท์กับชนะพัฒน์ขณะที่ทางด้านขวาเนี่ยถ้าเล่น 4-1-4-1 ผมว่าน่าจะใช้เป็นอรรถพลแสงทองนะครับส่วนตัวรับนะครับเป็นชัยพลอดทนครับแล้วก็อีก4คนตรงแผงมิดฟิลด์เนี่ยมีอิคลาสทางด้านซ้ายนะครับมีธนกิจโชติเมืองปักมีคณะคำยกนะครับและก็ทางด้านขวาเป็นชวันวิทย์แซ่เล้านะครับผลงานดีนะคราวที่แล้วเล่นดีอยู่นะครับข้างหน้าเป้าก็เป็นยศกรบูรพานั่นเองนะครับอ่ะทุกท่านคิดเห็นแบบไหนอย่างไรคอมเมนต์กันเข้ามาได้ครับนะครับชุดนี้ก็ถือว่าใหญ่อยู่เหมือนกันนะครับถ้าหากว่าชื่นชอบอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหวนั่นเองครับ
ใครอยากได้ทาวน์โฮม 3 ชั้นดูทางนี้เลยนะครับ พื้นที่จุใจทำเลทองติดเรียบทางด่วนนะครับ ใกล้ห้างสรรพสินค้าแฟชั่นไอแลนด์คริสตัลพาร์คและที่สำคัญเซ็นทรัลอีสต์วิลล์ไปแป๊บเดียวถึงครับ และต้องบอกเลยนะครับว่าตกแต่งพร้อมอยู่นะครับ สามารถถือกระเป๋าใบเดียวเข้าอยู่ได้เลย และที่สำคัญโซลาร์เซลล์ติดมาให้เรียบร้อยแล้วประหยัดค่าไฟของคุณไปถึง 50%ในทุกเดือน โดยไม่ต้องติดเองแบบนี้ อย่ารอช้ารีบซื้อกันได้เลยครับ